สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าลุคในวันนี้นี่ปังมาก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 เลย เพราะว่าเจนได้รับ inspiration จาก Cara Delevingne ค่ะ ก็เป็นลุคที่แบบสีปากนี่แซ่บจริง ๆ นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เจนรู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้านางแบบเนี่ย มันต้องรองพื้นแน่นมาก เพราะว่าเราถ่ายภาพเป็น beauty shot ใช่ไหมคะ ซึ่งมันใกล้มาก มัน zoom in มาก มันเห็นรูขุมขนเห็นทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้รองพื้นที่แน่นมากค่ะ วันนี้นะคะเจนก็เลยจะใช้นี่เลย Make Up Forever Professional Paris Water Blend ตัวนี้นะคะก็เป็นรองพื้นสูตรน้ำตัวใหม่ของ Make Up Forever เลย คือ Make Up Forever เนี่ยเป็นรองพื้นที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของความ เอช ดี ความแบบคมชัดแต่งหน้าแล้วหน้าสวยเนียนนะคะ รองพื้นรุ่นนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำและก็ผสมกับวิตามินนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย มันก็เลยไม่ได้แค่ปกปิดอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยสามารถเป็นพวกบำรุงผิวได้เช่นเดียวกันค่ะ เจนก็จะใช้คู่กับฟองน้ำของเขานะคะ ฟองน้ำรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่าเกลี่ยรองพื้นได้เนียนมาก แล้วมันก็เข้าไปแบบ มันเป็นรูปลักษณะที่สามารถเข้าไปในซอกซอนของร่องจมูก ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากเลยนะคะ รู้สึกว่านี่เป็นรองพื้นตั้งแต่เจนมีมานะคะ เป็นรองพื้นที่น้ำที่สุดแล้วอ่ะ มัน liquid มาก มัน มันบางมาก มันเหมือนน้ำเลยอ่ะ แต่ว่าพอมันเป็นน้ำแบบนี้มันเลยเป็นสูตรที่กันน้ำมากกว่าพวกรองพื้นที่เป็นเนื้อแน่นๆนะคะ คือบางมากอะแต่ว่าสามารถปกปิดนะนี่เห็นไหมเจนกบใต้ตาเมื่อกี้มันเข้มๆนะคะ ตอนนี้มันหายไปแล้ว ก็เลยน่าจะเหมาะกับสาวๆคนไหนที่กำลังมองหารองพื้นที่เนื้อบางนะคะ แป้งฝุ่นวันนี้นะคะเจนจะใช้นี่เลยของ Givenchy นะคะ แต่ถ้าเกิดเราทาแป้งบางๆเนียนๆนะคะ จะดูไม่ออกแล้วผิวก็จะดูเนียนดูแบบ เอช ดี Taupe So Viva นะคะ สีแรกที่เจนจะใช้เลยนะคะ ก็คือสีนี้เลยสีชื่อว่า Pearl ตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวๆ แล้วก็เป็นเปลือกมุกๆ เจนก็จะมาทาตรงบริเวณหัวตานะคะ Hour by hour ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อด้านนะคะ วันนี้แต่งตาเราจะใช้เป็นเนื้อด้านซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็มาทาตรงกลางของเปลือกตาเลย ก็จะใช้สีน้ำตาลชื่อว่า Gallery ตรงนี้เลย พร้อมกับแปรงหัวแหลมแบบพู่กันแบบนี้นะคะ จะจะมาทาช่วงเบ้าตานะคะ ก็คือช่วง crease ตรงรอยพับของดวงตาแล้วนี่แหละทำให้เกิดเบ้าที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เนี่ยมันจะทำให้ดูเหมือนว่าเบ้าตาเจนลึกลงไปขึ้นไอ้ลึกขึ้นลง ลึกขึ้นลงไปลกลึกลงไปมากขึ้น ลึกเข้าไปมากขึ้น นั่นแหละค่ะ ก็มันจะลึกมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้ตาเราดูจากหมวยเนี่ยกลายเป็นดูตาฝรั่งได้นะคะแปรงที่เป็นฟูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่ใช้สีอะไรเลย แค่จะมาเกลี่ยทุกอย่างให้มันดูนวลมากขึ้น และเจนก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะ มาทาช่วงขอบตาล่างนิดนึงค่ะ ให้มัน continue กัน ให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ คืออายไลเนอร์ลุคนี้นี่มันกรีดแบบ อื้อหืออื้อหือเดี๋ยวเจนจะเริ่มจากหางตานะคะ โอเค เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเราควรจะกรีด wing หางไปแบบในองศาไหนใช่ไหมคะ โอเค ปกติแล้วนะจะให้เราดูอย่างนี้ คือให้มองจากเส้นขอบตาล่างของเราค่ะว่ามันเป็นองศาที่ชี้ขึ้นไปแบบไหน ถ้ามันชี้อย่างของเจนไง ถ้าเจนทาบดู ก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะเจนก็จะกรีดขึ้นไปตามเส้นขอบตาล่างเจนเลยให้มันแบบโยงแล้วก็ขึ้นไปตามนั้นเลยมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าค่ะแต่สำหรับใครที่เป็นคนตาตกนะคะเจนไม่แนะนำให้เขียนตามเส้นขอบตาล่างแล้วนะเพราะไม่งั้นเนี่ยตาเราจะยิ่งดูตกเพราะว่าบางคนเนี่ยขอบตาล่างเนี่ยตกอย่างนี้เลยแล้วถ้าเราไปกรีดตามเนี่ยตาจะยิ่งดูตกลงไปอาจจะแบบหลอกนิดนึงหลอกสายตานิดนึงก็คืออาจจะขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อทำให้เราดูตาแบบเฉี่ยวขึ้นไปแบบนี้ค่ะพอได้องศาข้างหลังเรียบร้อยแล้วเจนก็จะมากรีดธรรมดาข้างหน้านะคะเริ่มจากหางตาก่อนมันจะง่ายกว่า Urban Decay twenty-four seven Glide On Pencil นะคะดูจากรูปของคาร่านะคะเขาก็จะไม่กรีดถึงหัวตานะเขาจะกรีดแค่หนึ่งส่วนสามของดวงตาค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตามเขานะขอดัดขนตากันเลยค่ะ ลุคนี้เจนจะไม่ติดขนตาปลอมนะคะเพราะว่าการติดขนตาปลอมเนี่ยมันจะบังทุกอย่างที่เรากรีดไว้เขียนไว้เนี่ยมันจะหายไปหมดปัดขอบตาล่างเยอะๆเลยนะคะดูจากรูปแล้วเขาปัดเยอะมาก คิ้วของคาร่านะคะก็จะโก่งแล้วก็ชัดแล้วก็ใหญ่แล้วก็หนาแล้วก็เข้มมากเลยเพราะฉะนั้นเจนก็จะเขียนตามแล้วนะคะโก่งขึ้นไปเลยจ้า เดี๋ยวเจนจะขอลบใต้ท้องคิ้วนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเอารองพื้นเนี่ยแหละพร้อมกับแปรงอันเล็กๆแบบนี้นะคะ แก้มวันนี้นะคะจะใช้ของ Hourglass ค่ะเพราะว่าดูจากรูปรู้สึกจะเป็นแก้มที่ดูเป็นสีออกพีชนิดนึงนะก็เลยจะใช้สี Ambient Lighting Brush Incandescent Electra นะคะ เขาจะปัดต่ำมานิดนึงนะ Benefit Hoola นะคะ แล้วก็ช่วงตอบแก้มนิดนึงค่ะก็ ทำปากจู๊ อยู่ดีก็หน้าตอบขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมสันจมูกเราด้วยนะคะ เจนก็จะใช้แปรงเล็กๆแบบนี้นะคะมาจุ่ม bronzer นิดนึงเพราะว่าเส้นตรงจมูกเนี่ยตรงสันจมูกของคาร่ามันมันชัดมากเจนก็เลยจะวาดตามเขานะคะเพราะว่ารูปจมูกเราไม่ใช่แบบเขาเราก็เลยจะแอบหลอกลวงนิดนึง ก็จะวาดลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นิดนึงนะคะ Urban Decay After Glow eight Hour Powder Highlighting สีซินนะคะช่วง T-Zone Y จัด <laughs> ทาเยอะเกินไปหน้า glow ไม่เอาออก glow ไปนิดนึง เอาละค่ะเราก็มาถึงจุดเด่นของลุคนี้แล้วก็คือสีลิปสติกนั่นเองสีลิปสติกในวันนี้นะคะโอ้โหต้องเป็นสีเบอร์นี้เท่านั้นเลยถึงจะแบบเหมือนเขาที่สุดนะคะก็คือลิปสติกอันนี้เลยค่ะเป็นของ Make Up Forever นะคะ Artist Rouge Cream ค่ะสีเบอร์ ซี สามศูนย์ห้า นี่ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะก็เป็นลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Make Up Forever ที่มาสร้างสีสันด้วย Surprise Collaboration กับดูโอสุดคูล Icona Pop ด้วยการเปลี่ยน packaging ใหม่ให้ดูทันสมัยและดูหรูหรามากขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเท่ของลุค Make Up Forever ค่ะ ดูสิ ว้าว ลิปสติกรุ่นนี้นะคะ ก็มีวางขายทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสี่ เฉดสีเลยนะ ก็มีสีที่เยอะมากและสีแต่ละสีนี่แบบแซ่บมาก มีแต่แบบดูสิอันนี้สิ โอ้โห แล้วอันอื่นคิดดูแล้วกันว่าจะขนาดไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ Make Up Forever นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วนะคะที่ Sephora ออนไลน์ได้เลยค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับแฟนคลับของเจนโดยเฉพาะเลยเจนก็มีคูปองพิเศษเวลาซื้อของที่ Sephora ออนไลน์นะคะ เมื่อเวลาเพื่อนๆซื้อผลิตภัณฑ์ของ Make Up Forever ครบ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ย แล้วก็สามารถใช้คูปองโค้ดของเจนเวลาสั่งซื้อเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ Skin Equalizer หนึ่ง อันฟรีๆกลับบ้านไปเลยค่ะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็น primer ที่ฮิตมากๆของ Make Up Forever เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้คูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ก็รีบๆมานะคะ ไม่งั้นเช้าหมดอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเจนทิ้งลิงก์แล้วก็โค้ดไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปช้อปปิ้งกระจายกันไปเลยนะคะ วันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครยังไม่เคย subscribe เจนก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย